สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 3 เดือนมิถุนายน อย่าลืมในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ใครสนใจอยากจะเรียนรู้การเทรดทองคำแล้วก็การดูพละกำลังของกราฟนะครับนักลงทุนสนใจและแอดไลน์ด้านล่างมาได้เลย ในส่วนของตัวห้องซิก VP อาจารย์พี่บีครับตอนนี้เปิดรับสมัครนักเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการเทรดดัชนีหุ้นในตลาดสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับใครที่สนใจแอดไลน์ ID เดียวกันได้เลยนะครับ VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน และในส่วนของ Forex for You นะครับผมกับ PROMOTION ใหม่ชิงทองคำมูลค่ากว่า 10,000 US ดอลลาร์ใน PROMOTION สะสมแต้มแลกทองคำการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสถานะตลาดรอบเย็นวันนี้กันสักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะดูเหมือนว่าตัวของบรรดาสกุลเงินหลักของเราเนี่ยจะมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ยกเว้นในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ที่มีการขยับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางเลยครับถามว่าทำไมปอนด์ไม่เห็นจะอ่อนเหมือนกับเพื่อนๆเลย คือจริงๆแล้วตัวปอนด์เขามีข่าวครับทุกท่าน ตัวนี้เป็นข่าวรายงานจากทาง FX Street News นะครับ แจ้งมาว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ยปัจจุบันได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลข PMI ภาคการบริการครับ ซึ่งส่งผลให้ตัวปอนด์เนี่ยดีดขึ้นทันทีนะครับ ขึ้นไปอยู่ใกล้เคียงกับระดับประมาณ 1.4185 โดยในส่วนของตัวเลขดังกล่าวนะครับ ถ้าถามว่าดีมากหรือเปล่าจากครั้งก่อนหน้านะครับผมขออภัยจากคาดการณ์เนี่ย 61.8 และก็ขึ้นมาที่ 62.9 ตัวเลขดังกล่าวนะครับเป็นจุดที่สะท้อนให้เห็นว่าการเจริญเติบโตนะครับของภาค ขออภัยครับภาคการผลิตเนี่ยเติบโตขึ้นในรอบ 24 ปีเลยทุกท่าน อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแรงจริงๆนะฮะก็เลยทำให้ปอนด์เนี่ยยังครองอยู่บริเวณที่หน้าของตาราง อย่างไรก็ตามครับ การแข็งค่าขึ้นมาของตัวสกุล US ดอลลาร์ในวันนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับทุกท่าน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังขานรับกับข่าวที่เฟดนะครับเริ่มออกมาแย้มๆเหมือนกันว่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการทำ tapering หรือว่าการชะลอการทำ QE นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะไม่ใช่ผลดีกับราคาทองคำรวมถึงในส่วนของตัวตลาดหุ้นอยู่แล้ว ในวันนี้นะครับตัวของดัชนีฟิวเจอร์สต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทางด้านลบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 รวมไปถึงตัวของ NASDAQ เรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำทุกท่าน ตั้งแต่ที่ข่าวมีการปล่อยออกมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยซึมลงตลอดทั้งวันเลย จนตอนนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณ 1,893.5 แล้ว แล้วทำไมทองคำถึงยังไม่ลงต่อครับคุณ มาดูสาเหตุกันครับ ปัจจุบัน Dollar Index ก็เริ่มมีการชะลอกำลังฝั่งขาขึ้นเหมือนกันทุกท่านหลังจากที่ไม่ผ่านนะครับ ตัวของแนวต้านบริเวณประมาณ 90.121 มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยตามหลักของเทคนิค แต่อย่างไรก็ตามครับ ทองคำก็ยังไม่สามารถฟื้นได้ แม้ว่าดอลลาร์จะอ่อนค่าถามว่าเป็นเพราะอะไร ยิวพันธบัตรทุกท่าน กลับมา test แนวต้านบริเวณ 1.6% แบบนี้เนี่ย2ครั้งแล้วนะครับ แล้วแท่งปัจจุบันคือยิวยังไม่ผ่านนะแต่ถ้าเกิดว่ายิวขึ้นผ่าน 1.6% ไปได้อีกแล้วแล้วก็ตัวนี้อาจจะมีปัญหากับเราก็ได้นะครับไม่ใช่กับเราขออภัยครับอาจจะมีปัญหากับราคาทองคำในค่ำคืนนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นใครที่เทรดทองคำฝั่งหน้าบายวันนี้นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวัง ฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดประจำช่วงเย็นวันนี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ